โอ้ อันนี้รถบรรทุกของประเทศไหนเนี่ยยี่ห้อ จีนนั่นเนี่ย J เจ เอ วี โอ้เป็นแบรนด์ของประเทศ เกาหลีหรือเปล่าไม่แน่ใจโอ้รถมือสองก็มีขายเหมือนบ้านเราเนาะ รถมือสอง นี่หลังจากที่ฝนตกเมื่อคืนนี้ทะเลหมอกเกิดขึ้นที่เมือง เมืองไซนะ เมืองไซนี่ก็ถือว่าเป็นเมืองใหญ่นะ เนี่ยไม่ใช่เล็กๆเลยมีถนนสี่เลนในในเมืองเลย อันนี้เป็นถนนสองเลนก่อน นี่ครับนี่ดูวิวซะก่อนดูวิวซะก่อน วิวในเมือง วันนี้น่าจะตกอีกหรือเปล่าไม่แน่ใจนี่เจอก้อนนี้มาแล้วเนี่ย ไม่ได้ตกมานานแล้วนะเห็นเอ่อโชเฟอร์เขาบอกนะ นี่ครับรถ รถยี่ห้ออะไรเนี่ย โอ้ รถจีนแน่เลยเนี่ย นี่ครับ เอาเข้ามาขายกันเยอะเลยเนี่ย โอ้โหรถบรรทุก ทั้งนั้นเลย รถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้ามีสดมีผ่อนนะครับนี่ เงินสดเงินผ่อน เอ๊ะเงินผ่อนนี่เขาต้องเป็น ทำงานมั่นคงเป็นราชการวะ ถึงจะผ่อนได้รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
นั่นนั่นใดก็พอผู้ใดก็ผ่อนได้คือกันจ้ะ
ใครก็ผ่อนได้ เขาเขาจะเบิ้งมองไหนเบิ้งว่าเจ้ามีเงินเดือนว่าอะไรเงี้ย
บ่เขาก็สิเบิ่งบัตรใบแม่น
เขาดูบ้าน
ไปผ่อนผู้ใดอยากไปผ่อนก็ไปผ่อนแต่ว่าเราต้องมีบัตรมีใบไปมี
มีบัตรประชาชน
แม่นมีแนวจำไป
เอามีแนวจำนั่นบ่
แม่นก็ม
เอาเอายังจำนะ
ี มีคนไปเป็นพยานนะ
อ๋อมีคนเป็นค้ำประกันเป็นพยาน
แม่นเป็นประกะค้ำประกันให้
เอาโฉนดที่ดินเอาสิบ่
บ่
เอาบ่
มันมันก็บ่จำแนวนั้น
อ๋อ
แล้วเพิ่นไปเพิ่นรู้แบบอันสำมะโนครัวรู้ที่อยู่รู้
ละ อ๋อรู้ที่อยู่รู้ที่สำมะโนครัวแล้วก็มีคนค้ำประกัน
แม่น
แล้วก็รู้บ้านด้วยต้องรู้บ้านด้วยอ่าต้องไปรู้ไปดูบ้านด้วยนะถ้าจะผ่อนของผ่อนอะไรเงี้ย
แม่น
แต่ว่าไม่ได้ดูเครดิตในธนาคารว่ามีเงินเท่าไหร่
บ่เบิ่ง
ว่าได้เบิ้ง
แม่น
อ่าเขาไม่ได้ดูไอ้เครดิตเพราะบางคนเขาไม่ได้ฝากธนาคารอะไรเงี้ย เขาก็จะดูตามสภาพว่าบ้านอยู่ยังไงอะไรแบบไหนเนาะ นี่ครับ ก็ผ่อนได้เนาะแต่คงจะได้ได้รถที่ว่าแบบไม่สูงมากไม่แพงมากเนาะ ผ่อนมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยครับ สังเกตดูในเมืองจะมีภาษาลาวภาษาท้องถิ่นแล้วก็ภาษาจีน เขียนไว้ตามป้ายต่างๆนะครับ เห็นคนชาวบ้านแถวนี้เขาบอกว่าคนจีนเข้ามาเยอะมาก เข้ามาทำธุรกิจ แล้วก็ ส่วนใหญ่จะเข้ามาทำทำธุรกิจค้าค้าขายนะ อ่า แต่ว่าถ้ามาทำงานรถไฟฟ้านี่คงไม่มีแล้วเพราะว่าเส้นทางการสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยหมดไปแล้ว คือสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดใช้บริการแล้วก็จะมีคนจีนอีกกลุ่มหนึ่งเข้ามา ทำมาหากินนะแล้วก็มา มาแต่งงแต่งงานกับคนทางทางเอ่อทางประเทศลาวเขา แล้วก็ จะใช้ ใช้คนทางลาวนี่แหละนะครับในการใช้สิทธิพิเศษอะไรต่างๆ ต่อไปเนาะนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นคนจีนโดยตรงเนี่ยจะไม่สามารถทำธุรกิจได้นะถ้าคนจีนโดยตรงนะ เขาก็ต้องมีมีมีครอบครัวคนคนคนลาวคนอะไรเงี้ยเอออาจจะใช้ตรงนั้นนะ แต่ว่ารถลาเนี่ยเข้ามาเข้ามาได้นะเข้าเข้าทางด่านวอเต็นนะครับ เข้าทางวอเต็น เพราะว่าใช้สิทธิสิทธิเอ่อชายแดนพรมแดนติดกันก็สามารถเอารถเข้ามาได้เห็นเยอะมากรถรถจีนในในที่เมืองไซนี้นะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นแยก คลิปนี้ก็จะพาชมเมืองแล้วกันนะครับ โดยการนั่ง โดยการนั่งรถไฟฟ้า ของ บริษัทเอกชนในลาวเนาะในเมืองไซนี้ ปั๊มน้ำมันนี่ครับปั๊มน้ำมันเขา น้ำมันจะแพงกว่าเมืองไทยนิดนึงนะ ลิตรหนึ่งตอนนี้ กี่พันกีบแล้ว เบนซินโอ้แกขับรถไฟฟ้าแกจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> อันนี้แยกอะไร
อันนี้
โอ้
จะเป็นวงเวียน
วงเวียนนะ นี่มีโทรศัพท์มีอะไรขาย iPhone ก็มีขายนะ ที่เนี่ยมีเงินหรือเปล่าแค่นั้นแหละ iPhone Samsung มีขายหมด อันนี้เป็นธงชาติ ธงสีแดงธงอะไรสีแดง ฟังเนี่ย
จากทุ่งลาวคือกัน
ธงลาวอ๋อธงชาติลาว อ๋อเอาฮอตแล้วบอก
อ่า
นี่ไง โอ้นี่บ้านหลังใหญ่นี่ บ้านนี้เป็นไฮไลท์เลยบ้านนี้ โอ้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็มาเที่ยวเมือง เมืองไซกันนะครับสวัสดีครับ